ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่นานะครับ ในวันที่ สิบเจ็ดนะครับ กรกฎาคมปีสองห้าหกสี่นะครับ อันนี้จะเป็นคลิปเริ่มต้นนะครับ ในการที่ขุดสระนะครับ เนื้อที่ประมาณสองไร่นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็จะ พัฒนาการนะครับ โดยการเอา ต้นไม้อะไรมาปลูกนะครับ สระนี้ขุดฟรีนะครับ เป็นของโครงการเกษตรอำเภอ นะครับผม เดี๋ยวก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่า การขุดสระเนี่ยนะครับ เสร็จปุ๊บเราเอาต้นไม้มาปลูกเนี่ยจะเกิดปัญหาหรือว่า จะได้ผลอย่างไรบ้างนะครับ สภาพตอนนี้นะครับก็คือสระยังไม่มีน้ำนะครับ คือ อย่างที่เห็นนะครับ น้ำยังอยู่ก้นบ่ออยู่นะครับ เพิ่งขุดเสร็จประมาณ สัปดาห์หนึ่งนะครับผม ด้านบนนู้นนะครับ ที่เห็นไกลๆตรงต้นไผ่นะครับ ตรงท่อฝั่งนู้นนะครับ ก็คือเป็นสระอีกลูกหนึ่ง นะครับ ดินนะครับก็คือเป็นดิน ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวแบบนี้เลย นะครับ ดินเหนียวที่ ปลูกพืชค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเคยปลูกแล้วนะครับสระตรงนู้นนี่ไม่ ต้นไม้ขึ้นไม่ได้เลยนะครับผม แต่ว่า เดี๋ยวมาลองก็ดูกันอีกสักตั้งนะครับ เพราะว่า น่าจะสระลูกนี้น่าจะพอมีเวลาดูแลอยู่นะครับสระนั้นเนี่ยปลูกแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะครับ ก็เลยไม่ขึ้นเลยนะครับ ที่ ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นหญ้าแฝกนะครับ ที่เอามาลงก่อนนะครับฝั่งนู้น นะครับ ที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ เป็น หญ้าแฝกนะครับ มาลงกันขอบบ่อสุดก่อน นะเป็นเบื้องต้นนะครับ กัน หน้าดินพัง นะครับผม ก็คิดว่าน่าจะทนนะครับ น่าจะรอดช่วงนี้ก็ลง ต้นไม้ที่ทนๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าฝนก็ยังไม่ตกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะครับตะไคร้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็หาพืชที่ทนๆมาลงก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังฝนยังไม่ตกนะครับ ยังไม่มีน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำก็คง เป็นต้นไม้อย่างอื่นมาลงเพิ่มนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับก็เป็นกล้วยนะครับ กล้วยหอมทองนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้น จะเป็นกล้วยไข่นะครับ ที่ลงก่อนนะครับ ช่วงนี้ที่ จะลงก็น่าจะเป็นกล้วยนะครับ เป็นกล้วยไข่นะครับ ที่จะลงก่อน นะครับ ให้มันรอดก่อน เอาง่ายๆนะครับ ช่วงนี้ ปลูกอะไร ก็ หวังให้มันรอดแค่นั้นนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับอ่า เนี่ยครับกล้วยนะครับ เอาเป็นว่าเอาให้มันรอดก่อนนะครับช่วงนี้ต้นไม้นะครับที่จะมาลงอีกสำหรับปีนี้ก็น่าจะเป็นต้นสักนะครับ อ่าปลูกรอบคันคูนาไปนะครับคันคูสระนะครับไปนะครับแต่ว่าคงไม่ได้ปลูกชิดสระนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปบังแสงของนาเพื่อนบ้านนะครับฝั่งนี้เป็นนาเพื่อนบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนนะครับถนนของอ่า ผมเองนะครับอ่า ก็ทำถนนตัดมาเลยนะครับ อ่าคุณแม่ทำก็หมดประมาณ แสนหนึ่งนะครับเฉพาะถนนนะครับ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับอันนี้ ถนนทำขึ้นมาเองนะครับอ่ากั้นระหว่างนาผมกับนาเพื่อนบ้านนะครับกรมที่ดินมาวัดเรียบร้อยนะครับตีเส้นยาวขึ้นมาเลย นะครับผมอ่า บรรยากาศดีนะครับทุ่งนาเราก็คงได้ลงมาถ่ายให้เพื่อนๆดูบ่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็ เป็นสระนะครับเนี่ยสระนะครับเดี๋ยวก็คงได้เอาต้นไม้ใบหญ้ามาปลูกนะครับ เราก็คงมาแบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนๆว่า หลังจากได้ขุดสระและได้ปลูกต้นไม้แล้วนะครับ มีผล เป็นอย่างไรบ้าง นะครับโอเคครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าจะค่ำแล้ว นะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ทางนี้ก็เป็น ทุ่งนานะครับสวยๆนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ ข้าวกำลังงามนะครับช่วงนี้ ครับ แต่นาผมนี่เพิ่งดำนะครับ <laughs> เพิ่งดำเลยยังไม่เขียวเหมือนของ คนอื่นเขานะครับ โอเคนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้สวัสดีครับผม